สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง วันนี้ครับพามาชมเจ้า DC เก้าสาม นะครับ G ครับ ก็วันนี้ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับ นี่ก็สองไร่ครับ ช่วงนี้ก็ข้าวยังไม่ออกนะครับ ก็ เพิ่งจะได้ครับ เกี่ยว ทีละสองไร่สามไร่ครับ มาลองคนขับใหม่ของ ดูครับ ทีนี้กอกุ้งไม่ได้ขึ้นครับ เปลี่ยนคนขับใหม่นะครับกอกุ้งไม่ว่างนะครับ ทีมงานขับ รถเออ แมคโครนะครับ มาครับมาดูคนขับใหม่ครับ ของกอรุ่งเรืองดูครับ มามาดูฝีมือคนขับใหม่
โอ้ยมันจะมีปลาเนี่ย
ลงไหม
ปลาไหลครับ
เออลงหามดู
มันนั่นอยู่มันมันน้ำปลาเลย
พุ่นเกือบบุดอยู่รถพุ่น
โอ้ยค่อยๆค่อยๆ โอ้ยคือจึงวันหัวมาเล่าอีกสัก
หน่อยมันยาเนาะ
เดี๋ยวไปอยู่น้ำข่อยข่อยสิพาแจ้งสามขึ้นซ้อน <laughs>
เอ้ย
จันอิดย่อมแพ้แล้วไปแก้เขาโอ้
เบิ่งเนี่ยอีตนลูกเมียเขาเนี่ยลูกก็ยังน้อยอยู่
โอ้ช่วงเฝ้าคุยก็ต้องเฝ้าตัวเนาะช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าคุย
มากันนวดอะไร
มันบ่แม่นแต่กะเด้อ ช่วงนี้รถมันหลาย
โอ้รถลายดีทีนี้
หน่อยลงเด้ออันที่ว่าจะจะเกี่ยวกลางคืนนะ
หื
หน่อยลงเด้อที่ว่าจะเกี่ยวกลางคืน
แมนแมน
ที่นี่มันสิสั่งลง แสดงมาขนาดนี้บ่ได้ตัดตะเกียน ตัวไม่คนของมัน มันมาใส่เบ็ด
ดูคันนาครับ เอฟ ซี นี่ครับเจ้าของนาครับ <laughs> เอ่อ เจ้าของนาไอ้คันนานี้ไม่ตัดนี่เหตุผลเพราะกลัวกลัวคนมาใส่เบ็ดเนาะ
ครับ
โอ้
ปลาปลามันจะเหี่ย
มัน มีมีเหตุผลนะครับ
ปลามันสีเงี้ยครับ
เออกลัวปลาหายมันว่าเออ
โอ้เต็มอุ้มล่ะ
<laughs>
ปลา
เบิ่งว่าบางขั้วเขาเป็นบ่ไปนาน
ก็ทดลองคนขับใหม่ครับ ก็ยังไม่คล่องนะครับ ยังไม่คุ้นรถ เคยขับรถ หกสิบครับแต่ก่อน มาเจอเก้าสามก็ เป็นกึกกึกกักกักธรรมดาครับยังไม่ชินรถนะครับยังไม่รู้ใจ ก็จับไปครับ ไม่นานครับ ถ้าคนเคยขับ แป๊บเดียวเข้าใจก็เกี่ยวได้ครับ
เกี่ยวตำเรายังตำเลย เป็นไงแกะค่ากว่าเจ็ดสิบอยู่ป่ะ เกี่ยวตำเลยนี่
ปลาไม่ยังบ่วะ
ไหวหลายอยู่แล้ว เมื่อนั้นคอยสูบน้ำแล้วมันบืนขึ้นนะมันพออีนากนะ
บ่
ไหวหลายแล้วปลากี่เดือดปลาอย่าง น้ำน้ำมันหลายนี่แหล้ว
ทำนี่แล้วคนเดียว จังล่างแท็กบ่ แห้งแล้วเป็นขี้ตม
เลี้ยงยันเอารถให้ติดลอตเตอรี่มาอยู่ ควันมักไปเลย
บ่จมหรอกทำเนี่ยแค่น้ำล่างแท็กมันใช่ไหม ถ้ามันแห้งเขาก็เทินน้ำจม
บ่บ่บ่จมหรอก เขามาหลอกกันเขามาขุดซะหน่วยนี่ก็เห็นแม่โคเขาลงเหยียบให้แล้วล่ะ เงินเขาสองพันเนี่ยเขาเหยียบ
โอ้เข้าได้ดีเลยนะ เป็นเม็ดดีอยู่
เอออยู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวนี่คือเกี่ยวคนเกี่ยวอยู่บ้านหน้าใส่อยู่แถวบางพูน
อ่า โอ้
เพิ่งเอามาล่องปีที่สองแล้วมาล่องใส่หน้า
อ่า
น้ำหนักซ้ำกันเลยกับของของหก ตัวนี้มันสิเป็นพันธุ์แท้เลย
อืม
พันธุ์แท้โดยตรงเลยคือพันธุ์ที่เขามาพันธุ์ปลอม
อืม
อันนี้คือพันธุ์แท้โดยตรงเลยเอามาจากศูนย์ ศูนย์หนองคาย โอ้เดี๋ยวว่าจวดเดี๋ยวตัดเขา
เดิมๆไม่ได้หนีรถนะ
ครับ มีการเลย
กันว่าซ้ำนี่จวดนั้น พันพวกกันครับมันสิ้นเคลื่อนรถพุ่งขึ้นนั่น สองเท่าอัน ไปนะรถอันนี้นะ
รอไปสองพันหาเรียนเร็วเลยซ้ำเนี่ยคักแล้ว
อืม
เจ็ดสิบมาสามพันหมดเลยมันจะเกิด
อืม รอบซ้ำนี่เบิ่งเบิ่งออกเสือครับมันอันนั้นก็ฮู้จัก เป็นอัดรอบขึ้นไปอีกมันสิลุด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 หลด เดี๋ยวเก็บงานไปครับพี่น้อง ทีละไร่สองไร่สามไร่นะครับ งานช่วงนี้ข้าวยังออกไม่เต็มที่ครับออกไม่เยอะนี่ก็ เอาคนขับใหม่ครับมาลองนะครับ ลองฝีมือดูนะครับให้คุ้นกับรถ ก็ ตอนนี้ก็เกี่ยวก็ยังดูเป็น ยังกึกยังกักอยู่ครับพี่น้อง ยังไม่คล่องนะครับยังไม่ ยังไม่ชินมือ ถ้าเราเกี่ยวแล้วซะนี่ เขาจังลงกันนี่จังลองมือนี้รถ เดี๋ยวจะได้คลิปอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยว ผู้ใช้เจ็ดสิบลองเก้าสามดู เออ ต่างกันยังไงเนาะเออ คืออยู่ เอาครับคลิปนี้ก็จะถ่ายให้จบนะครับ กับวิ่งนี้ แล้ววิ่งหน้านะครับ ก็จะเจอครับกับ คนใช้เจ็ดสิบนะครับแล้วจะลองขอลองขับเก้าสามดูนะครับ จะมาเล่าถึงความต่างนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับ ไม่มีอวยครับสำหรับซองกอรุ่งเรืองนะครับ เปิดให้พูดเต็มที่ครับ หน้าลุ่มอยู่ว่านี่
บัวครับแค่
ทีนี้ก็ต้อง โพสจบกันไปนะครับกับคนขับใหม่นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับช่องกอรุ่งเรือง แล้วติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ